ไปติดตาม Soft Power ผ้าไทยที่จังหวัดอุบลราชธานีกันต่อครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับสุดวิจิตรผ้าไทยเสน่ห์วารินถิ่นผ้าไทยสุด Amazing Thailand นะครับออกแบบดีไซน์ Soft Power ผ้าท้องถิ่นแปลกใหม่ล้ำยุคสู่ความรุ่งเรืองของวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์ของคนไทยพร้อมร่วมบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยทางภาคเหนือครับ ที่หอประชุมศาลาประชาวารินอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกรมการพัฒนาชุมชนและภาคีเครือข่ายได้จัดงานเสน่ห์วารินถิ่นผ้าไทยขึ้นโดยมีนางสาวธีรารัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและหัวหน้าหน่วยงานราชการประชาชนร่วมในพิธีเปิดงานและรับชมแฟชั่นโชว์จากดีไซเนอร์ชั้นนำ Top 10 อุบลดีไซเนอร์นะครับทั้งระดับตำนานและสายเลือดใหม่ที่ได้นำผ้าพื้นเมืองที่เป็น Soft Power ของจังหวัดอุบลราชธานีและภาคอีสานไม่ว่าจะเป็นผ้ากาบบัวผ้าไหมผ้าย้อมครามผ้าฝ้ายและผ้าขาวม้ามาออกแบบดีไซน์และตัดเย็บออกมาได้อย่างสุดลงตัวครับ
สำหรับงานเสน่ห์วารินถิ่นผ้าไทยนะคะนับเป็นงานที่ได้มีการรวบรวมเอาผ้าต่างๆของจังหวัดอุบลราชธานีมาจัดแสดงค่ะผสมผสานกับการออกแบบดีไซน์แปลกใหม่เข้ากับยุคปัจจุบันนับเป็นหัตถกรรมไทยที่บ่งบอกถึงความรุ่งเรืองของวัฒนธรรมประจำชาติและก็ความคิดสร้างสรรค์ของคนไทยซึ่งผ้าไทยนะคะก็จะมีลวดลายแล้วก็สีสันที่แตกต่างกันไปตามภูมิลำเนาสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่โดยเฉพาะของชาวอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะถือว่าเป็นมรดกล้ำค่าที่อยู่คู่ไทยมายาวนานแล้วก็สร้างรายได้มหาศาลนอกจากนี้นะคะผู้ที่ร่วมงานก็ยังจะได้ร่วมทำบุญโดยร่วมบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยสมทบทุนในโครงการเงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยพิบัติสภากาชาดไทยและททท.ร่วมใจช่วยภัยน้ำท่วมค่ะ
ทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับกล่าวว่าขอชื่นชมความงดงามผ้ากาบบัวซึ่งเป็นผ้าที่แสดงถึงความเป็นอัตลักษณ์ประจำจังหวัด เป็น Soft Power ของอุบลราชธานี ที่ได้เห็นนางแบบใส่แล้วนะครับประกอบกับการออกแบบดีไซน์และตัดเย็บออกมาได้อย่างสวยงามลงตัวล้ำสมัยเป็นอย่างมากซึ่งรัฐบาลจะผลักดันส่งเสริมให้ผลงานอันทรงคุณค่าเหล่านี้นะครับได้เติบโตเป็นที่รู้จักในตลาดโลกต่อไปครับ
ต้องบอกว่าสวยงามลงตัวแล้วก็ล้ำสมัยจริงๆนะคะ ผ้าไทยที่นำมาโชว์ที่จังหวัดอุบลราชธานีในครั้งนี้ค่ะ